I see her rolling up, Uber black Cadillac, high heel boots, and a sexy body full of tats. Baby's bad, oh baby's hella bad. After her there ain't no coming back. Wanna take a run at that? I think she's feeling me, turn it up a few degrees. My
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับค่ะเข้าสู่ศูนย์รถยนต์มือสองต่อออโต้คาร์นะคะ วันนี้อยู่กับเก๋ต่อออโต้คาร์ค่ะสำหรับใครที่เพิ่งเข้ามาครั้งแรกนะคะ แนะนำกันนิดหนึ่งนะคะ กับต่อออโต้คาร์ของเราเนี่ยก็จะเป็นศูนย์รถยนต์มือสองค่ะสภาพเกรดเอค่ะ รถไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำถ้าตรวจเจอยินดีซื้อคืน ร้อยเปอร์เซ็นต์ โดยที่เรามีการระบุลงในสัญญาไว้อย่างชัดเจนเลยค่ะ ก็สามารถที่จะเข้าไปกดติดตามนะคะ สื่อต่างๆของเรากันได้เลยค่ะ แล้ววันนี้นะคะเก๋จะพาทุกคนเนี่ยมาชมกับเจ้ารถกระบะคันนี้เลยกับตัว Toyota Hilux Revo สองจุดสี่ E Smart Cab Prerunner รถปี สองพันสิบแปด ค่ะ มาพร้อมกับสีเทานะคะสวยๆแบบนี้แล้วก็ตัวกระจังด้านหน้า มีการปรับโฉมมาเรียบร้อยแล้วกับโฉมปี สองพันสิบแปด ได้ความทันสมัยได้ความสปอร์ตมากยิ่งขึ้น และให้คุณดูนะคะ สภาพสวยๆแบบนี้เลย ไม่ว่าจะเป็นตัวกระจกหรือฝากระโปรงซึ่งมีการเก็บงานเก็บรายละเอียดมาอย่างเรียบร้อยแล้วค่ะ เก็บงานในที่นี้อย่างที่บอกว่ารถของเราไม่มีการชนหนักค่ะ แต่เราเก็บงานเพื่อความสวยงามมากยิ่งขึ้นนะคะ เพราะว่าในเรื่องของการใช้งานการขับขี่แน่นอนว่าจะต้องมีร่องรอยขีดข่วนบ้างหรือว่ารอยสะเก็ดหินบ้างเล็กน้อยตามการใช้งาน ดังนั้นเราจึงมีการเก็บงานนะคะ เพื่อความพึงพอใจและเพื่อความสวยงามนั่นเองค่ะสำหรับตัวกระจังนะคะ ยังใหม่ๆอยู่เลยค่ะ ยังเงาเงาแบบนี้ก็จะมีริ้วรอยของการผ่านการใช้งานมาบ้างแต่ว่าเล็กน้อยนะคะ กระจกไฟหน้าใสๆแบบนี้ไม่ขุ่นไม่มัวนะคะ ทุกอย่างคือพร้อมใช้งานหมดเลยค่ะ มาดูกันต่อนะคะสำหรับตัวล้อล้อที่ได้เป็นล้อแม็กขนาด สิบเจ็ด นิ้วค่ะ และตัวยางนะคะ ยังสามารถใช้งานขับขี่ได้สักประมาณ หมื่น ถึง สองหมื่น กิโลขึ้นอยู่กับการขับขี่การดูแลรักษาของแต่ละบุคคลด้วยค่ะ กระจกมองข้างเป็นตัวโครเมียมนะคะ มาพร้อมกับไฟเลี้ยวค่ะ ที่จับประตูก็เป็นตัวโครเมียมนะคะ สภาพยังสวยๆอยู่เลยสำหรับตัว smart cab นะคะ ก็สามารถเปิดกว้างได้แบบนี้เลย ข้อดีของเขาก็คือทำให้สะดวกสบายในเรื่องของการขึ้นลงค่ะ Prerunner เป็นตัวยกสูงแต่ว่าไม่ต้องกังวลนะคะ เพราะว่าเรามีบันไดด้านข้างมาให้เรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับด้านในเป็นโทนสีดำสภาพสวยค่ะ คอนโซลด้านหน้าไม่มีตำหนิ ไม่มีรอยขีดข่วนหนักค่ะ และให้คุณดูนะคะว่าทุกอย่างคือพร้อมใช้งานไม่ว่าจะเป็นตัวปุ่มกดพวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน เครื่องเล่นมีเดีย ลำโพง ทุกอย่างคือพร้อมใช้งานหมดเลยค่ะ เบาะที่ได้เดิมๆจะเป็นเบาะผ้าแต่คันนี้คุณเอาไปเลย กับเบาะหนังสีดำสภาพสวยแบบนี้ไม่มีรอยแตกไม่มีรอยขาดและเบาะหนังที่เราใส่มาให้เกรดเทียบเท่ากับโรงงานเอ่อต้องบอกว่าเทียบเท่ากับป้ายแดงหรือว่ามือหนึ่งเลยนะคะ เกรดเดียวกันเลยค่ะ ได้ไปแบบนี้เลยค่ะทุกคนคะพวงมาลั นะคะเป็นอีกหนึ่งจุดที่สังเกตได้ง่ายว่าผ่านการใช้งานมากน้อยแค่ไหน อันนี้สภาพยังสวยไม่มีรอยลอกนะคะ ไม่โทรมไม่ช้ำค่ะ คันนี้จะได้เป็นเกียร์ออโต้หก speed นะคะ มีโหมดการขับขี่ Eco Mode และ Power Mode นะคะ และให้ดูกับเพดานสภาพยังดูใหม่ไม่มีคราบสกปรกค่ะสำหรับตัวแคปด้านหลังค่ะ เบาะใหม่ขนาดไหนลองดูค่ะทุกคนคะมาพร้อมกับที่พิงหลังเป็นหนังสีดำเช่นเดียวกัน แต่ว่าพื้นที่นั่งอาจจะมีจำกัดสักนิดนึง เพราะว่าเขาจะเน้นพื้นที่ของตัวกระบะด้านท้ายตรงนี้ค่ะ ด้านหลังนะคะให้ดูนะแม็ก liner นะคะ สภาพก็ยังสวยนะ ทุกคนค่ะผิวแม็กยังเต็มเต็มค่ะ สภาพยังพร้อมใช้งาน คุณสามารถนำไปใช้งานต่อได้เลยนะคะ เห็นไหมผิวแม็ก liner ผิว liner ของเขาเรียบเนียนนะ ไม่มีรอยบากหรือว่ารอยขีดข่วนหนักที่บ่งบอกว่าเอ้ยผ่านการบรรทุกหนักมานะคะหรือว่าผ่านการใช้งานมาหนัก อันนี้สภาพยังสวยไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายในเรื่องของการเปลี่ยน liner ใด ๆ ทั้งสิ้นค่ะสำหรับตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ดีเซล สองพันสี่ร้อย ซีซี ค่ะ และใครสนใจกับรถปี สองพันสิบแปด คันนี้ ที่โตโต้คาร์ของเราขายอยู่ที่ สี่แสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทค่ะ จัดไฟแนนซ์ได้เครดิตดีฟรีดาวน์ค่ะ และอีกหนึ่งความพิเศษเรามีรับประกันเครื่องยนต์และเกียร์ให้ด้วยนานสูงสุดถึง สี่ ปี จากฟิกแมนซึ่งเป็นบริษัท warranty ชั้นนำจากประเทศญี่ปุ่น แล้วก็มีบริการช่วยเหลือฉุกเฉิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงทั่วประเทศค่ะ ใครสนใจกำลังมองหารถกระบะเป็นเพื่อนคู่ใจนำไปใช้งานนำไปประกอบอาชีพ ติดต่อมาได้เลยกับหมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด สาม เจ็ด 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 สี่ เจ็ด และ ศูนย์ แปด สาม เจ็ด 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 ห้า เจ็ด ค่ะ หรือว่าจะเป็นสื่อของต่างๆของเรา รวมไปถึงแนะนำให้คุณเข้ามาชมตัวรถจริงได้เลยที่ศูนย์รถยนต์มือสองโตออโต้คาร์ของเราค่ะ อยากให้คุณได้ลองมาชมตัวรถจริงมาลองนั่งมาลองขับดูก่อนได้ ไม่มั่นใจพาช่างมาดูได้ดูรถไม่เป็นก็ไม่เป็นปัญหาค่ะ เพราะว่าเรามีผู้เชี่ยวชาญคอยให้คำแนะนำและก็คอยให้บริการค่ะ ลองมาชมตัวรถจริงก่อนได้เพราะอย่างที่บอกว่าเรามีการคัดสภาพรถมาอย่างดี มีทีมงานค่ะที่คอยดูแลรถให้พร้อมใช้งานอยู่เสมอ รวมไปถึงค่ะ เราก็ยังมีกับบริการหลังการขายดีๆ เมื่อคุณออกรถจากทางเราไปแล้วนะคะ บอกเลยว่าใครที่กำลังมองหากับรถกระบะรถใช้งานนะคะ ราคาสุดคุ้มราคาจับต้องได้ คันนี้ไม่ควรพลาดค่ะ กับราคา สี่แสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทมาจับจองเป็นเจ้าของกันได้เลยค่ะ และคลิปหน้าจะเป็นรถรุ่นไหนรอติดตามชมนะคะ คลิปนี้หมดหน้าที่แล้วขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ